เอาละติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องพริกกับเกลือเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
คัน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  ฝากคำขอโทษหนูอย่า
มาอู้งานอะไรกันตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงานฮะเห็นไหมลูกค้าเต็มร้านเนี่ย
คือพี่นิดเขาไม่สบายค่ะ เดี๋ยวขวัญทำแทนเองค่ะ
ไม่สบายไม่สบายอะไรก็ดูเห็นปกติดีจะอู้งานใช่ไหมเธอกลับไปทำงาน ไม่ใช่เรื่องของเธอกลับไปทำงาน จะหาเรื่องอู้
เปล่านะเจ๊หนูไม่ได้อู้แต่หนูไม่สบาย
ไม่สบายเหรออย่ามาทำพูดอย่างนี้เลยไปทำงาน ไม่ใช่เวลามาทำพูดไม่สบาย
ค่ะ
ไม่สบายกลับบ้านไหมเดี๋ยวจะมาตายที่ร้านฉันซะ
กลับได้เหรอคะ
ไม่ได้ไปนั่งทำงานต่อ จะอู้อยู่ได้
อืม ได้ เช้า ได้ อืม ถึง ให้
น้อย
นอน นอน
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้องพิมพ์มาหาอีฟ
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้านผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
น้องว่าผมก็เลยวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
เจ๊ช่วยอีฟด้วยอีฟอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง
นอน
อันก็เลยแค่สั่งสอน
เจ็ด
เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน
เจ๊ก็ได้ไปนะมาครับไปโดนมาแล้วด้วย
มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย
โอเค อืม เสียใจ ด้วยนะ ค่ะครับ อืม อืม แต่จะไปก่อน
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ
ปัจฉาตปฏิทุกังความชั่วทำให้เดือดร้อนในภายหลังนะครับ
ศีละเมวะอิทะอัคคัง ศีลเท่านั้นเป็นเลิศในโลกนี้
ปิดข่าววันนี้ครับไปกันที่ฟิลิปปินส์นะครับไปดูภาพพายุไต้ฝุ่นราอีที่พัดถล่มหลายพื้นที่ของฟิลิปปินส์ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักนะครับน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็มีกระแสลมแรงพัดบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วสามคนแล้วต้องมีการอพยพประชาชนกว่า
ยาก
สามแสน คนแล้วนะครับลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นอน
ทุกอย่างมีบุคคลซึ่งมีชีวิตจิตใจมีความนึกคิดเป็นผู้กระทำ ถ้าผู้ทำมีจิตใจไม่พร้อมจะทำงาน เช่น ไม่ศรัทธาในงาน ไม่สนใจผูกพันกับงาน ผลงานที่ทำก็ย่อมบกพร่องไม่คงที่
อืม
ต่อเมื่อผู้ปฏิบัติมีศรัทธา เข้าใจซึ้งถึงประโยชน์ของงาน พร้อมใจและพอใจที่จะขวนขวายปฏิบัติงานโดยเต็มกำลังความสามารถ งานจึงจะดำเนินไปได้โดยราบรื่น และบรรลุผลตามที่มุ่งหมาย พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรม
ขอประสาน หัว